นึกถึงภาพทะเลกระทงส่องประกายในยามเย็นคืนพระจันทร์เต็มดวงบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเคารพต่อราชวงศ์หากแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เทศกาลลอยกระทงธรรมดามันคือ Maha Loi Krathong ที่ผสมผสานความรุ่งโรจน์แห่งประวัติศาสตร์ในอยุธยาพร้อมน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความกรุณาและการอุทิศเพื่อแผ่นดินและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณอยากรู้ต่อไปว่าเหตุการณ์นี้จะนำเสนออะไรที่พิเศษยิ่งกว่าทุกปี ผู้สื่อข่าวได้รายงานมาว่าในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือวันสุดท้ายของงานเทศกาล Maha Loi Krathong ที่จัดขึ้นในชื่อ Maha Loi Krathong อยุธยาซึ่งตั้งอยู่ที่ Wat Phra Ram ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประชาชนยังคงเดินทางมาร่วมงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งแสดงความเคารพและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นที่รักและเคารพจากชาวไทยทุกคน โดยในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Maha Loi Krathong อยุธยาที่สถานที่เดียวกันนี้นั่นคือ Wat Phra Ram ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในพิธีเปิดนี้ยังมีผู้ร่วมงานสำคัญอีกหลายท่านเช่นนายวรวิทย์ยอแสงรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายณัฐครุฑสูตรรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.รวมถึงผู้บริหารของททท.ผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรและแขกผู้มีเกียรติคนอื่นๆที่มาร่วมเปิดงานเทศกาลนี้ด้วย งานเทศกาลนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สองถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจุดเด่นหลักของงานได้นำเสนอความสวยงามของขบวนแห่ตามประเพณีลอยกระทงและนางนพมาศการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยที่หลากหลายรวมถึงการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อยกย่องและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆ เช่นการสาธิตทำอาหารไทยหัตถกรรมศิลปะงานคราฟต์และกิจกรรม DIY ที่ช่วยให้ผู้ร่วมงานได้สัมผัสความงดงามของวิถีชีวิตไทยอย่างใกล้ชิดการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านและอาหารท้องถิ่นรสชาติอร่อยในบรรยากาศย้อนยุคที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความคิดถึงอดีต แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปนั่นคือการปรับตัวของงานเพื่อให้เหมาะสมกับช่วงเวลาน้อมรำลึกและนี่อาจเป็นส่วนที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงบางประการ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวย้ำในโอกาสนี้ว่างาน Maha Loi Krathong อยุธยานั้นเป็นงานที่สะท้อนเจตนารมณ์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยผ่านทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องการมาเยือน โดยการนำจุดแข็งของประเทศไทยมาบอกเล่าผ่านการยกระดับเทศกาลงานประเพณีไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก โดยใช้มาตรการจัดงานที่ได้มาตรฐานสากลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและต่อ บทสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวยุคใหม่ รวมถึงการปรับรูปแบบงานให้เข้ากับช่วงเวลาถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพื้นที่พิเศษให้ประชาชนได้แสดงความอาลัยถวายและชมพระราชกรณียกิจที่ทรงสร้างประโยชน์และความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคน ด้วยเหตุนี้บรรยากาศของงานเทศกาลลอยกระทงในครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความสง่างามสมพระเกียรติและเป็นการจัดงานเทศกาลระดับนานาชาติที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งจะนำไปสู่การสร้างคุณค่าและมูลค่าทางการท่องเที่ยวรวมถึงสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทุกคนที่ได้เห็นว่าประเทศของเราเต็มไปด้วยความงามและวัฒนธรรมอันล้ำค่า และนี่คือหัวใจสำคัญที่บางคนอาจเห็นต่างกันบางคนบอกว่าเทศกาลแบบนี้ช่วยรักษาความเป็นไทยแต่บางคนสงสัยว่าการผสมกับเทคโนโลยีและมาตรฐานโลกอาจทำให้เสียความบริสุทธิ์ของประเพณีเดิมไปหรือไม่คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ งาน Maha Loi Krathong อยุธยานั้นนำเสนอความงดงามและเสน่ห์ของประเพณีลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีที่ถ่ายทอดอัตลักษณ์ท้องถิ่นและมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องในเมืองที่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมท่ามกลางความสวยงามของโบราณสถานภายใต้แนวคิดแบบย้อนยุคที่ผสมผสานวัฒนธรรมวิถีชีวิตและภูมิปัญญาไทยอันรุ่งเรือง โดยไฮไลท์กิจกรรมสำคัญได้แก่การร่วมจุดประทีปเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขบวนแห่นางนพมาศและพิธีจองเปรียงในสไตล์อยุธยาเรืองรองนำโดยนางสาวโอปอลสุชาติช่วงศรีผู้ครองตำแหน่งมิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า และทูตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยจจ๋าพริมรตาและบิ๊กสรุตการแสดงดอกไม้ไฟโบราณการแสดงศิลปวัฒนธรรมเพื่อเทิดพระเกียรติเช่นโขนระบำชุดไทยพระราชนิยมหุ่นละครเล็กหนังใหญ่และเพลงพื้นบ้านการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ โดยศิลปินชื่อดังที่มาร่วมงานอาทิกันนภัทรเก่งทัชยะโก้มิสเตอร์แซกแมนและมีเดอะสตาร์ไรอันกาจบัณฑิตวิทริโอไข่มุกรุ่งรัตน์ฟีโนเดรนาถและสุนทราภรณ์รวมถึงการจัดซุ้มถ่ายภาพด้วย เอ ไอ ในชุดไทยและจำลองการลอยโคมพร้อมสัมผัสเสน่ห์วิถีไทยผ่านกิจกรรมสาธิตศิลปะภูมิปัญญาและกิจกรรม ดี ไอ วาย หลากหลายเช่นการทำเข็มกลัดริบบิ้นดำเพื่อแสดงความไว้อาลัยกระทงจิ๋วจากใบตองกระทงกับกล้วยแมกเนตจากหัวโขนการสานปลาตะเพียนรวมถึงซุ้มอาหารและผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเทศกาลนี้ลองนึกภาพว่ากิจกรรม ดี ไอ วาย เหล่านี้ไม่ใช่แค่การเล่นๆแต่เป็นการเรียนรู้วิธีทำสิ่งของที่สื่อถึงวัฒนธรรมไทยเช่นการสานกระทงจากวัสดุธรรมชาตินี้ช่วยสอนให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นมรดกที่ควรอนุรักษ์เพื่ออนาคตตัวอย่างเช่นในอดีตชาวบ้านใช้ใบตองในการทำกระทงเพื่อลอยในแม่น้ำเพื่อขอบคุณธรรมชาติและกิจกรรมเช่นนี้ยังช่วยให้เด็กหรือผู้ใหญ่ที่สนใจได้ลองทำเองที่บ้านเพื่อรักษาประเพณีไว้ การตกแต่งและจัดงานเพื่อสร้างบรรยากาศที่สง่างามและเหมาะสมช่วยยกระดับงานเทศกาลลอยกระทงให้กลายเป็น Maha Loi Krathong และเป็นเทศกาลระดับนานาชาติที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้เกิดการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและจำนวนวันพักค้างรวมถึงการใช้จ่ายที่นำไปสู่รายได้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่นี่คือส่วนที่อาจสร้างความเห็นต่างงานเทศกาลที่ผสมกับเทคโนโลยีเช่น เอ ไอ ถ่ายภาพหรือดอกไม้ไฟโบราณนั้นน่าตื่นเต้นสำหรับนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่แต่บางคนอาจถกเถียงว่ามันทำให้ประเพณีดั้งเดิมดูเหมือนการแสดงเพื่อการค้าหรือว่าเป็นการปรับตัวที่จำเป็นเพื่อให้รอดในโลกยุคใหม่คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการพัฒนาเทคโนโลยีในงานประเพณีแบบนี้ และคิดว่ามันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาวหรือไม่มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ